เปิดฉากจะเจอสาวสวย เธอกำลังจะเดินกลับบ้าน แต่ดันมีหนุ่มตุ้ยนุ้ยแอบวิ่งตามเธอมาติดๆ ซึ่งเขาก็คือพระเอก ก่อนเขาจะให้ดอกไม้ บอกชอบเธอตั้งแต่แรกพบ แต่เธอก็ดันด่ากลับ บอกให้เขาเจียมตัวซะบ้าง พระเอกก็เสียใจมากที่ไม่เคยสมหวังในรัก ย้อนไปก่อนหน้านี้ พระเอกที่ชื่อยองโดที่เป็นหนุ่มตุ้ยนุ้ยสุดเนิร์ด เกิดมาไม่เคยมีแฟน อยากจะมีความรักสักครั้ง แต่เขาไม่เคยสมหวัง ยังโสดซิงจนถึงวันนี้ ต่างกับพี่ชายเขาที่เป็นหนุ่มหล่อเจ้าชู้ ควงสาวมาบ้านไม่ซ้ำหน้า พระเอกก็อิจฉา อยากจะเป็นแบบพี่ให้ได้ ก่อนพี่จะไล่พระเอกบอกให้ออกไปนอกบ้าน เขากำลังจะเปิดศึกหนัก และแทบจะทุกครั้ง พระเอกจะมาที่คาเฟ่เพราะหวังจะจีบแม่ค้าสุดสวย แต่เธอไม่เคยเล่นด้วย แถมยังเอือมละอาซะงั้น พระเอกก็ไม่รู้ตัว เพราะเขายังมั่นใจและมีพี่ชายเป็นไอดอล แถมเขาชอบสาวสวยแซ่บแบบเดียวกับพี่ชายอีกด้วย ซึ่งพี่ก็ช่วยพระเอกจะทำให้เขาสมหวังให้ได้ ด้วยการสอนให้ใช้แอปหาคู่แบบไม่เห็นหน้า แต่พอนัดสาวออกเดทจนได้เห็นหน้าพระเอกครั้งแรก สาวนั่นถึงกับสตัน ก่อนจะโมว่าไปห้องน้ำแต่ชิ่งหนีกลับบ้านซะงั้น อีกคนก็ดันปากเสีย พูดวิจารณ์รูปลักษณ์พระเอก แถมบอกให้เขาเจียมตัว จนเขาเริ่มหมดความมั่นใจ ส่วนสาวคนสุดท้าย พอได้เห็นหน้าพระเอก เธอก็อยากจะหาทางชิ่ง แต่เธอรักษาน้ำใจด้วยการโมว่ามีธุระ แล้วเธอก็ให้เบอร์โทร บอกเดี๋ยวค่อยโทรคุยกัน ก่อนรีบชิ่งกลับบ้านทันที พระเอกก็ดันคิดว่าที่เธอให้เบอร์ไว้ เพราะเธอมีใจให้เขาแน่ ซึ่งเขาพยายามโทรหา แต่สาวนั่นก็แกล้งลืม ถามว่าเขาเป็นใครซะงั้น ก่อนเขาจะไปทำงานในร้านขายอาหารของแม่ และในระหว่างนั้นเด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์ที่ชื่อโซลิ เธอก็เหมือนแอบชอบพระเอก เป็นห่วงเขาไปซะทุกเรื่อง แต่เขาไม่สนใจ เธอไม่เคยอยู่ในสายตา นั่นก็เพราะเขามีพี่ชายเป็นไอดอล อยากจะควงสาวแซ่บแบบพี่ พี่ชายก็เลยสอนเคล็ดลับการจีบสาวให้เขา พระเอกก็ทำตาม ซึ่งเขาพยายามโทรจีบสาวแอปหาคู่ที่ให้เบอร์ไว้ แต่เขากลับโดนดูถูก บอกให้เขาเจียมตัวซะบ้าง จนเขาเริ่มน้อยใจที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ พระเอกก็เริ่มคิดมาก ซึ่งเขาดูเหม่อลอย โซลีก็อดเป็นห่วงไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ จะลองทำตามคำสอนพี่ชาย เพราะสาวที่เขาเคยจีบมากินอาหารที่ร้านพอดี เธอเป็นลูกค้าประจำที่พระเอกแอบปิ๊งมานาน จนเธอจะกลับบ้าน เขาก็ตามไปสารภาพว่าชอบเธอตั้งแต่แรกพบ แต่เธอกลับพูดดูถูก แถมยังเหยียดรูปร่างหน้าตา บอกให้เขาเจียมตัวซะบ้าง ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำ ทำให้พระเอกเชื่อว่า เป็นเพราะรูปร่างหน้าตาที่ทำให้เขาต้องอาภัพรัก แต่ในคืนนั้นชีวิตเขาก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะเขาไปดื่มย้อมใจ ระหว่างที่เดินกลับบ้าน เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เขาโดนรถชนอย่างจัง ก่อนถูกส่งเข้า ไอ ซี ยู ซึ่งเขาอาการสาหัสมีบาดแผลไปทั่วใบหน้า แม่เขาก็เสียใจมาก ก่อนหมอจะบอกอีกว่าเนื้อเยื่อใบหน้าพระเอกได้รับความเสียหายอย่างหนัก และหมอจะขออนุญาตปลูกถ่ายใบหน้าให้ใหม่ทั้งหมด ซึ่งแม่ก็ตอบตกลง โดยมีข้อแม้บางอย่างที่แม่อยากจะให้หมอช่วย สามเดือนต่อมา อาการพระเอกก็เริ่มดีขึ้น รูปร่างเขาเริ่มเปลี่ยนไป เพราะต้องออกกำลังกายทุกวัน ซึ่งหมอก็พอใจมากกับการทดลองปลูกถ่ายใบหน้า เพราะนี่เป็นเคสแรกที่หมอได้ทำขนาดนี้ หลังจากนั้นไม่นานวันที่รอคอยก็มาถึง ซึ่งเขาจะได้เปิดผ้าเห็นใบหน้าตัวเองครั้งแรก จนกระทั่งเปิดผ้าแม่ก็แทบจำเขาไม่ได้ บอกว่าเขาดูดีขึ้นมาก ซึ่งความจริงแล้วแม่ขอให้หมอช่วยแปลงโฉมให้เขาดูดีขึ้น เพราะแม่เห็นใจพระเอกที่เขาแอบคิดน้อยใจเรื่องรูปร่างหน้าตาตัวเอง พระเอกก็เริ่มเปลี่ยนไป เขามีความมั่นใจมากขึ้น แถมซ้อมบริหารเสน่ห์กับบรรดาพยาบาลซะงั้น ก่อนเขาจะวางแผนและเขียนบางอย่างลงสมุดบันทึก ซึ่งเขาก็ตั้งใจว่าหลังออกจากโรงพยาบาลต้องทำแผนนี้ให้สำเร็จ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ แถมได้วิชาเจ้าชู้จากพี่ชายตัวแสบอีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้เขากลายเป็นคาสโนวาตัวพ่อ เขามักจะไปปาร์ตี้ออกล่าสาวกลับบ้านทุกคืน เขาเหมือนเก็บกดมานาน มักจะออกล่าสาวไม่พัก แล้วเขาก็เริ่มแผนที่เขียนไว้ในสมุดบันทึก ซึ่งเขาจะเอาคืนสาวทุกคนที่ดูถูกเขา เริ่มจากแม่ค้าคาเฟ่ ซึ่งเธอจำพระเอกไม่ได้ ก่อนเขาจะจีบเธอทำให้เธอหลงเขาซะงั้น ต่อด้วยสาวแอปหาคู่ที่เคยพูดดูถูกเขาไว้ ซึ่งมันก็เป็นตามแผน พวกเธอหลงคารมพระเอก คิดว่าเขาอยากจีบพวกเธอ จนสาวๆติดกับ เขาก็เริ่มเอาคืนทุกคน โดยเขารอสบโอกาสก่อนจัดการเผด็จศึก แล้วก็ทิ้งพวกเธอซะงั้น แถมเขายังพูดดูถูกแบบที่พวกเธอเคยทำกับเขา สาวๆก็ได้แต่ช็อกจนขาดความมั่นใจไปเลย จนเหลือสาวคนสุดท้ายที่เขาต้องการจะล้างแค้น ซึ่งคือลูกค้าประจำที่เขาเคยจีบตอนเธอมาร้าน เขาใช้เวลาไม่นาน สาวคนนี้ก็ติดกับ เธอหลงคารมพระเอกจนคิดว่าเขาเป็นแฟนเธอแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็โดนพระเอกทิ้งเหมือนสาวทุกคนที่ผ่านมา แต่แทนที่จะสะใจ พระเอกกลับรู้สึกผิด คิดว่าการแก้แค้นแบบนี้ไม่ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น และเขาก็เริ่มนึกถึงสาวคนเดียวที่สนใจเขาตั้งแต่ตอนที่เป็นหนุ่มอ้วน ซึ่งเธอก็คือโซลิลูกจ้างสาวในร้านแม่เขา แต่เธอลาออกไปแล้ว ซึ่งเขาก็อยากเจอเธออีกครั้ง แล้วเขาก็ตามหาจนรู้ว่าเธอพักอยู่ที่ไหน จนเขาได้เจอโซลิแต่เธอดันจำเขาไม่ได้ ซึ่งเธอเป็นสาวคนแรกที่พระเอกบอกความจริงว่าเขาก็คือหนุ่มอ้วนคนนั้น ก่อนเขาจะสารภาพว่าเขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาชอบผู้หญิงแบบเธอ เพราะเธอเป็นคนเดียวที่มองคนที่จิตใจโดยไม่สนรูปลักษณ์ภายนอก โซลีก็ดีใจมาก เพราะเธอเองก็ยังชอบเขา ก่อนเขาจะพาโซลิกลับไปพบแม่เขาอีกครั้ง และบอกว่าเธอกับเขากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ซึ่งแม่ก็ดีใจมาก เพราะแม่เองก็ปลื้มโซลิ ซึ่งในระหว่างนั้นพี่ชายพระเอกก็สารภาพว่าเขาอิจฉาพระเอกอยากเจอรักแท้แบบนี้บ้าง แต่ในขณะเดียวกันสาวในแอปหาคู่เหมือนจะยัง move on ไม่ได้ เธอยังคิดถึงพระเอกและพยายามจะโทรหาเขา แต่เขาไม่รับสายเพราะไม่อยากเจอเธออีกแล้ว หลังจากนั้นมาชีวิตพระเอกกับพี่ชายก็กลับตาลปัตรซะอย่างนั้น จากที่พี่เคยสอนจีบสาวกลับเป็นพระเอกต้องสอนพี่ชาย เขาสอนให้พี่จริงใจจะได้เจอรักแท้แบบเขา และในขณะเดียวกัน พระเอกกับโซลิก็ยิ่งสวีทกันมากขึ้น จากคนที่เขาเคยเมินกลับกลายเป็นรักแท้ซะงั้น หลังจากนั้นไม่นาน พระเอกก็ตัดสินใจจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเธอ เขาขอโซลิแต่งงาน ซึ่งเธอก็ตอบตกลง จนห้าปีผ่านไป ทั้งคู่ก็ยังรักกัน พระเอกก็ได้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องหน้าตาดี คนเราก็มีความสุขกับรักแท้ได้เช่นกัน จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ